Might not remember.
คืออยากให้เห็น
You have
การทำงาน
และ
และ
บ
พรรคประชาชนผ่านแล้วเพียงแต่ว่าไม่มีจุดจบวันนี้ผมจะใช้เวลาไม่กี่นาทีต่อจากนี้
ด หน้าแบบยาโม นำเลย
ครับ ว่าที่ผ่านมาในช่วงเวลาสองถึงสามปี นับตั้งแต่การเลือกตั้งในระดับสนามกรุงเทพมหานคร
នេះមាន មាន
ครั้งที่ผ่านมา
ព្រៃ
การเลือกตั้งในระดับประเทศปีหกหกที่ผ่านมานั้น
ព្រៃ ទៀត
เรามีผลงานการผลักดันอะไรที่แก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครบ้าง
មកមិនមាន មេ ព្រៃ
แล้วต่อจากนี้อีกหนึ่งปีข้างหน้านี้จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
វ៉ែ ដល់ទៅ ទៅ
ครับ เราจะมีทิศทางในการดำเนินการอย่างไร
ទៅ មក សុំ មក
เพื่อที่จะพัฒนานโยบายการแก้ไขปัญหาให้กับชาวกรุงเทพมหานคร
ខាង មូលលើ ខ្ញុំ ចាប់ អានេះ
ไม่ใช่นโยบายของพรรคประชาชน
ងង ណា នៅ គាត់ព្រៃ
แต่เป็นนโยบายของประชาชนชาวกรุงเทพมหานคร
បាទ នៅ
ทุกคน นี่จึงเป็นที่มาของ
យក ចារាចោល ទៅ
แคมเปญเปิดโลกในวันนี้ครับ
នេះ តិច
ทุกท่านครับ ผมเชื่อมั่นว่าเพื่อนๆของผมนำโดยสสกายณัฐชาบุญชัยทอง
ណា អា ទីនេះ ឲ្យបាន ទៅ រណាទៀត ជាតិ ក្រៅ អីជាតិ ផ្លែដី ទៅទៅនេះ
สสเขต ที่ร่วมหัวจมท้ายกับพวกเรามาตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่
ឆាយ យើង ចង់ អាណាទៅ ដែរ
จนถึงปัจจุบันเป็นตัวอย่างสสที่ทำหน้าที่ในพื้นที่ได้ดี
នោម
และก็การผลักดันรัฐสภานั้นทำหน้าที่ได้ดีเช่นเดียวกัน
ហើយ
การกฎหมายการผลักดันการแก้ไขปัญหาต่างๆ รวมถึงเพื่อนๆสสของผมและสกอีกหลายๆท่านที่ยืนอยู่ข้างๆเราต่อจากนี้ ก็จะเป็นตัวแทนของประชาชนที่จะสามารถนำทัพ พัฒนานโยบายเพื่อให้พวกเราพร้อมลงเลือกตั้งในครั้งหน้า สิ่งที่พรรคประชาชนจะต้องทำต่อจากนี้อีกหนึ่งปีครับ คือการที่เราจะต้องนำเสนอนโยบายที่ดีที่สุด และ ตัวแทนประชาชนที่ดีที่สุด ให้กับชาวกรุงเทพมหานคร ได้เลือกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โจทย์ของพวกเราจะไม่ใช่มองสนามการเลือกตั้งกทมเป็นเพียงสนามเพื่อที่จะสู่โมเมนตัมทางการเมืองเพื่อนำไปสู่การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ ผมย้ำอีกหนึ่งครั้งว่าโจทย์ในการเลือกตั้งกทมของพรรคประชาชน ไม่ใช่เพียงเพื่อเราต้องการสู่โมเมนตัมทางการเมืองไปสู่การเลือกตั้งสนามใหญ่ โจทย์ของพวกเราเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจครับในการที่จะแก้ไขปัญหาให้กับชาวกรุงเทพมหานครเพื่อส่งมอบนโยบายที่ดีที่สุด
ខាងតែ
และแคนดิเดตที่ดีที่สุดให้กับชาวกรุงเทพมหานคร
លោក ហើយទេ មេអញ ទៅកុំ ងាប់ឬ
ครับ ทิศทางในการทำงานของพวกเราต่อจากนี้ครับ
ដាក់ វាដាក់ ទៅ អស់ ហើយ
เราจะยืนยัน
វាដឹងស៊ី កើតតែត្រូវ ទៅ អស់
ด้วยแนวทางการทำงาน
ទៅទុំ
จริง นั่นก็คือประชาชนจริง
ទៅ ងាប់
สถานการณ์จริง
ចាំពេល ទុំ
และ จำนวนจริง
មកនៅ ថា
ผมมีตัวอย่างดีๆ
ហើយស៊ី បាយស៊ីកើត
นะครับ บางตัวอย่างที่อยากจะนำเสนอให้กับประชาชนทุกท่านที่กำลังติดตามฟังการแถลงข่าวครั้งนี้ได้เห็นครับ
ហើយ វីដេអូ វា ទឹកទឹក ទឹកវា ធ្វើហើយ នៅ ស៊ី ទៅ បាន មាន
ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นในแถลงว่า
ឬ ខ្ញុំថា អឺដាក់នេះឯង
วัฒนาครับ
ឡើង ទៅចោលទៅ
ก่อนหน้านี้สก
ទៅ ទៅ
ยิ่งยงจิตเทียนธรรมครับ
ទៅ
ได้ลงไปสำรวจ รับฟัง ความคิดเห็นจากประชาชนในแถบศาลา
ថ្ងៃនេះខ្ញុំ ត្រាយ ខ្ញុំ បាយ
ประชาชนที่ได้รับผลกระทบตัวจริง คนจริง ไปลงสำรวจสถานที่จริง และก็มองเห็นสถานการณ์จริงครับ ว่าในบริเวณนั้นนะครับในถนนพุทธมณฑลสายสาม
ខ្ញុំ បាទ ឆា ឆា ខ្ញុំ បាទ ឆាឆាវិទនោ
มีรถเมล์
ចេះវិទ នោម្យ៉ាង
เดินรถไม่มีป้ายรถเมล์ครับ เป็นที่มาที่ทำให้ประชาจริงในที่นี้หลังจากที่สกต้นพึ่ง
ទៅបាយ ទី មក ទី ទៅ មកទី ទៅ
ลงไปประสานนะครับทางหน่วยงานต่างๆในบริเวณนั้นไม่สามารถเดินทางได้อย่างสะดวก
ទៅមក មក
สิ่งที่สกยิ่งยงไปทำงานผ่านการขับเคลื่อนมาแล้วที่เกี่ยวข้อง
ខ្ញុំ យ៉ា
จึงเป็นที่มาที่ปัจจุบันมีการติดตั้ง
ទៅ មករ បាន ទៅ
ป้ายจุดจอดรถเมล์เพิ่มเติม
ថ្ងៃ ទៀតនេះ ទឹក អត់ ទាន់ឡើង មើល
เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในเรื่องของการขนส่งที่ผ่าน
ទឹក មកខ្ញុំទៅរៀប តិចទៀតថ្ងៃទៀត
อีกหนึ่งตัวอย่างครับของสกโต้งฉัตรชัยบุญดีครับที่ถนนอุดมสุข
រឿងទៅ
ลงไปสำรวจในเรื่องของทางเท้า
យក តាម
ที่ยังไม่ตอบโจทย์การใช้งานของประชาชนผู้อื่น เช่นเดียวกันครับยึดหลักสามจริงประชาชนจริงสถานที่จริงสถานการณ์จริง
តាមត្រូវ មួយ ទៅ បាន ទៅត្រូវ ទៅ អើយ
ประชาชนนโยบาย
អូ
ประชาชน
ទីអី
ชาวกรุงเทพ
ទៅ ឡាយ
สกโต้งได้มีการผลักดันการแก้ไขไปแล้ว ได้มีการเชิญประชาชนที่ได้รับผลกระทบ อย่างเช่นคนที่ใช้รถวีลแชร์ครับ
គឺ
มาลองทดสอบดูว่าทางเท้าที่ปรับปรุงไปนั้น
លោក កង ទិ ឡាទី មួយបាយ
ตอบโจทย์หรือเหมาะสมต่อการใช้งานหรือไม่
ជី លេងទៅដាក់ឲ្យឆាឆា
สถานการณ์จริงนะครับ
ទៅលេង ស្រា
ก็ได้มีการเชิญ
លេង មកអី មកនេះទី មក
ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อย่างเช่นสำนักการโยธา
ខ្ញុំបាន ប្រាប់ឲ្យ យើង ទៅ ធ្វើទៅធ្វើ យើង យកធ្វើ មក
นะครับหรือว่าหน่วยงานของกรุงเทพมหานคร ลงไปสำรวจร่วมกันมองเห็นปัญหาร่วมกัน นี่เป็นเพียงแค่สองตัวอย่างนะครับ ที่สมาชิกสภากรุงเทพมหานครจากพรรคประชาชน เราได้ดำเนินการผลักดันแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวกทมในช่วงเวลาที่ผ่านมา
យល់
ถึงแม้เราจะยังไม่มีอำนาจฝ่ายบริหาร
ខ្ញុំ មកវិញមួយចាក់ទៅទៅ
อย่างเต็ม ทุกท่านครับ
ទៅ
การแก้ไขปัญหาต่อจากนี้
ទៅ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ទៅដាក់ រំ ណា មកលើ មកទៅ ប៉ា
ดังที่สสกายณัฐชาบุญชัยศรี
បាទ ប៉ា មក មករំ ណា
สสวินวินทวิน
ទៅ លើ
ได้นำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้ครับ
លើទៅ
ว่าเรามีกฎหมายอีกหลายอย่างในนโยบายหกข้อที่ต้องช่วยกันผลักดัน
នេះ តែ ធំ ធំ មានស្នាមតែ
นอกเหนือจากในเรื่องของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเรายังมีปัญหา
ខ្ញុំ ថ្ងៃ ខ្ញុំ ទៅ ទៅដូច អត់ធ្វើ ប៉ាសពត
หลายๆอย่างในกรุงเทพมหานครครับอย่างเช่นในเรื่องของการใช้ประโยชน์ที่ดินรกร้าง
េ ខ្ញុំទៅ ទៅចុះ បាន ប៉ាសព ច្រើន ជួនខ្ញុំ ចុះ ទៅមកប៉ាសព ច្រើនវា ធំបានតែ បើបេ ស្នប់
การ ที่สูง นะครับ หรือว่าในเรื่องของการจัดการ
អូ ខ្មែរ បាត់ បើបេស្នប់ ច្រើន
ปัญหามลพิษสิ่งแวดล้อม
ទៅ ថ្ងៃទៀតនេះម៉ែអេទៅ ថ្ងៃមុន ម៉ែ អូ
หลายๆนโยบายที่ผมได้กล่าวมาเมื่อสักครู่ครับ
មក ដៃ ស្នាក៏ ស្ទួយ ស្នា ស្ទួយ
เป็นไปไม่ได้เลยที่จะแก้ไขด้วย
ថ្ងៃ ទៅមកខ្ញុំ បលេងច្រើនណា
การเมืองในระดับท้องถิ่น
អា ពីស្នប់ខ្ញុំអត់ទៅ យូរខ្ញុំ ចាប់យក ទៅ
ใช้อำนาจสกผู้ว่าเพียงอย่างเดียว
ហើយខ្ញុំរឿង ចេះនេះ
นโยบาย ปัญหาตั้งแต่ปัญหาเรื่องถนน
មកភ្លឹក បាយនេះ
นะครับ ที่ผมได้แสดง
បាយនេះ បាយនេះ
ภาพอยู่ในปัจจุบันนี้
វាប៉ះច្រើនពេកយើង ចាប់ចាប់ បានតែ
เป็นวิวทิวทัศน์ที่ทุกท่านเห็น
ចាប់តែ អ្វីដែលយកបាន
ได้ ทั่วไปในกรุงเทพมหานครครับ
តែគៀប
พื้นผิวถนนอาจจะอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบดูแลของทางชุมชน
មក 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 ដាក់ ម៉ាស៊ីន ថត គឺ ស្បែកណែ
จะเอาสายไฟฟ้าลงดินสายไฟก็อาจจะอยู่ในความรับผิดชอบของบริษัทโทรคมนาคม เสาไฟฟ้าก็อาจจะอยู่ในความรับผิดชอบของการไฟฟ้านครหลวง จะกำหนดจุดติดตั้ง
មក មក មកទៅ មែន
รถเมล์ป้ายรถเมล์เพิ่มเติม
មក មក
ก็อยู่ในอำนาจหน้าที่ของ
ហើយ វា រហូត
ขนส่ง
ចាក់ទី
ไปจนถึงเรื่องฝุ่นครับที่พวกเราเห็นกรุงเทพมหานครออกมาให้ข่าวว่าผู้ว่าไม่มีอำนาจหลายๆอย่าง
មែន ជឹក
ในการแก้ไขปัญหาฝุ่นพิษ
ទៅ ជឿ
ซึ่งพรรคประชาชนพวกเราก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วครับ
ម៉ែ គូកង ហើយ
ที่จะเปิดเวทีกลางเอาเข้ากับคณะกรรมาธิการที่ดิน
ទេ គូ ហើយ
เพื่อเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาหาทางออกร่วมกัน ทุกปัญหาที่ผมได้สื่อสารไปนี้อยากจะสื่อสารถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครทุกคนครับ
ឆ្នាំ ខ្ញុំទៅ ហើយ វាទៅហើយ នឹងខ្ញុំអត់ដល់
ผมจะยืนยันอยากยืนยันว่า
តែ ថ្ងៃទៅ
ปัญหาต่างๆที่วันนี้ชาวกทมได้รับรู้แก้ไม่ได้
ថ្ងៃ ថ្ងៃនេះ យើង
หากปราศจากการผลักดันในการเมืองระดับประเทศ
យើង បាន ដើម្បី មួយ
หากปราศจากการผลักดันการแก้ไขกฎหมายของสสไปพร้อมๆกัน
ផ្លិត ដូចតែ
ดังนั้นครับจึงเป็นที่มาที่วันนี้พวกเรา
ហើយ បើ
ทีมงานของพรรคประชาชนไม่ว่าจะเป็น
បើ ទៅ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร
ទៅ ទៅ មក
มาร่วมแถลงข่าวเปิดเผย
នៅលេង នៅទី និយាយ
พร้อมกัน เพื่อยืนยันว่า
ទៅ អី
ทุกปัญหาของชาวกรุงเทพมหานครในวันนี้พวกเราจะผลักดันให้มีการแก้ไข
និយាយ ហើយ ទៅ ហើយ ទៅ
กันทั้งในระดับรัฐสภาและในระดับสภากรุงเทพมหานครครับ
យើងទៅ តា មកខ្លួនយើង
ผมอยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนสุดท้ายก่อนการปิดการแถลงข่าวครับ
មក មក
โจทย์ของพรรคประชาชนในวันนี้
ហើយ តែ ទៅទៅ ទៅ
เราต้องการส่งมอบนโยบายที่ดีที่สุด
ហើយទៅ ទៅ ដែរ គឺ ទៅខ្លះហើយ ទៅ ចេះ ទៅ
และแคนดิเดตที่ดีที่สุด
ទៅ
ให้กับชาวกรุงเทพมหานครทุกคน แล้วต่อจากนี้ในอีกสองเดือนครับพรรคประชาชนจะมีการขยับเขยื้อน
ហើយ ឡើង ទៅ ទៅ ថ្ងៃទី មួយ ទី ពីរយើងស្ទះ ទេ ថ្ងៃទៅហើយ ផ្ទះ
มีการสื่อสาร มีการบอกต่อมีการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็น
ផ្ទះ មកដល់ ថ្ងៃនេះ បី នាក់ អា ពី
เพื่อแสดงให้พ่อแม่พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครเห็นครับ
បួន នាក់ នាក់
ว่าพรรคประชาชนเราเอาจริงเอาจัง
យើងទៅ កមួយ មួយ ឯង
และอยากจะพัฒนาและพัฒนากรุงเทพมหานคร
ខ្ញុំ អញ ជួយ មួយ ថ្ងៃ ថា អេឡាត់នុ រួយ បណ្ដង
ไม่ใช่นโยบายของพรรคประชาชน
គេមកទៅពីណា
ตั๋วไม่ทันสิ โอ้ย ค่ะ แล้วคุณทิมไปในอังการะในอังการาไหมคะ โน ค่ะค่ะค่ะ โอ้ยเลยอดไปอิทาก้าเลยค่ะ คุณทิม ค่ะ คุณทิม เออ ใช่ไปอิทาก้าวันนี้
Wait, น้อง proud you have to be.